สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุกกี้ตอนนี้ที่กำลังฮิตกำลังดังกันอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือคุกกี้ข้าวโอ๊ตแครนเบอรี่นั่นเองนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเตรียมแครนเบอรี่ก่อนด้วยการแช่แครนเบอรี่ในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่แช่แครนเบอรี่ก่อนนะแครนเบอรี่เนี่ยเขาก็จะแข็งนะเวลาอบออกมานะคะ พอแข็งแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือจะแข็งเป็นหินเลยเคี้ยวไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเราทำการอบคุกกี้ให้เขากรอบนั่นเองนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ เอาล่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนำเอาแครนเบอรี่ขึ้นมาจากน้ำร้อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะคะโอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะ เราก็จะพักส่วนของแครนเบอรี่เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนผสมอื่นกันค่ะ เสร็จจากการเตรียมแครนเบอรี่นะคะ เราก็จะมาร่นแป้งกับผงฟูเตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ ร่อนของแห้งรวมกันเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมเนยสดจืดมาค่ะ แอนทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะคะ ก็ตีให้เนยเป็นเนื้อครีมค่ะโอเค ได้เป็นเนื้อครีมแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลวันนี้มี2แบบนะคะ เพื่อที่ให้น้ำตาลกับเนยเนี่ยเขาเข้ากันได้รวดเร็วมากขึ้น แอนใช้น้ำตาลป่นนะ สำหรับใครที่ไม่มีน้ำตาลป่นนะคะ สามารถใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ แต่ว่าเพิ่มเวลาตีนิดนึงนะคะ ให้แน่ใจว่าน้ำตาลเนี่ยเขาละลายนะคะ แล้วก็มีส่วนของน้ำตาลทรายแดงด้วยนะคะตีส่วนผสมน้ำตาลแล้วก็เนยให้เข้ากันค่ะ ใช้สปีดต่ำๆก่อนนะคะ พอเริ่มเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เริ่มเพิ่มความแรงนะคะ ตีให้น้ำตาลกับเนยเนี่ยเขาเข้ากันนะคะตีให้เนยเขาขึ้นฟูมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปาดชามผสมสักหน่อยนะคะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ 1 ฟองนะ เสร็จแล้วตีให้เข้ากันค่ะ โอเค พอใส่ไข่ไก่ตีเข้าไปเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่กลิ่นวานิลาค่ะ เข้ากันนะ โอเค เสร็จแล้วจะหยุดใช้เครื่องผสมอาหารเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วย พายางนะคะ นี่ จะแบ่งส่วนของแป้งลงไปผสมนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยแล้วกัน ไม่ได้ทำเยอะมากนะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลยค่ะ เอาแค่พอเข้ากันพอแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แบบ สับเล็กนะคะ แล้วก็แครนเบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปผสมเลย นี่นะคะ เนื้อของโดคุกกี้ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ ก็เตรียมนะคะ ตักเป็นชิ้นวางลงบนถาดอบกันได้เลยค่ะ เอาล่ะ มาถึงวิธีการนะคะ ตักคุกกี้กันบ้างนะคะสำหรับใครที่ไม่ทำตามวิธีแบบแอนนะ สามารถที่จะใช้สกู๊ปตักวางใช้ส้อมกดแบบง่ายๆได้เลยนะคะ แอนจะใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะ ขนาด 4 เซนติเมตรนะคะ ตักแล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วแอนจะกด ให้เขาแบบ เป็นวงกลมแบบสวยงามนะคะ เขาก็จะได้เนื้อของคุกกี้ที่เท่ากันนะ เหมาะสำหรับคนที่ทำขายอะไรแบบนี้ด้วยนะ โอเค เสร็จแล้วก็ยกริงขึ้นมานะคะ ก็วางลงไป ได้แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมก็คือเต็มถาดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ ออกจากเตามาแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแปลกใจใช่ไหมทำไมไม่เหมือนเดิมนะคะน้องคุกกี้เขาแผ่เยอะมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นถาดอีกถาดหนึ่งนะคะที่แอนอบนะคะแก้ตัวแก้มือนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเราน่าจะต้องเว้นระยะห่างของเขานะคะให้มากกว่า1นิ้วอ่ะก็คือประมาณ2นิ้วเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอเขาออกจากเตามาใหม่ๆปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปแซะเขานะคุณผู้ชมทิ้งพักมาให้เย็น บนถาดอบแบบนี้ก่อนนะคะประมาณ10นาทีเสร็จแล้วเนี่ยค่อยแซะวางบนตะแกรงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้ข้าวโอ๊ตแครนเบอรี่ค่ะนี่นะคะน้องก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่นะคะเขาก็จะ กรอบนอกนะคะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะกรอบนอกหนึบๆในเล็กน้อยนะคะแล้วก็ คำแนะนำก็คือเว้นระยะห่างเขาเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าน้องแผ่ออกมาเป็นแบบ2เท่าเลยนะคะแต่ว่าอร่อยมากๆอยากให้ไปลองทำชิมกันดูนะคะสำหรับคุกกี้ข้าวโอ๊ตแครนเบอรี่สูตรนี้ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แอนด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะวันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ